มาก็วันนี้ช่างกุญแจชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตอนนี้เป็น Mazda สอง Skyactiv นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจเหลือดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินวิ่งมาบริการถึงที่นะครับ ตอนนี้ลงโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบเราจะมีการทดสอบกุญแจของเราว่าสิ่งที่โปรแกรมเข้าไปเนี่ยสัญญาณเข้างานใช้งานปกติหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทแท้ศูนย์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ เนี่ยครับล็อก unlock นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวเดิมของลูกค้านะครับ จะเป็นตัวที่มีโลโก้เนี่ยครับ ใช้งานได้ปกติอยู่แล้วนะครับ มาก่อนอื่นเราจะ test พวก smart เราต้องวางกุญแจตัว master ไว้ไกลเพื่อเป็นการไม่กวนสัญญาณกันนะครับ วางไว้ถึงนี่เลย มาวางไว้นี่เลยครับกุญแจเราเดินเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ เดินเข้ามานะครับ แค่กด touch ตรงนี้นะครับ กุญแจก็สามารถล็อกได้เลยนะครับ กดอีกทีนึงปลดล็อกครับ มา test ในเรื่องของ immobilizer นะครับ ก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยเหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับ กุญแจอยู่ใกล้ตัวกด ไอ จี on นะครับ เครื่องฟิสตาร์ติดแน่นอนก็เป็นอันว่า สมมติแบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mazda สอง Skyactiv เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่เบอร์นี้เลยนะครับ อ่ะ ส่งมอบให้ลูก อ่ะ ทดสอบดูก่อนเลยครับ กุญแจ อ่ะ ปิดประตูก่อนเลยก็ได้ ตัวเอกนั้นผมวางไว้ไกลละครับ โอเค test start ดูเลยเรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าปิดกระจกแล้วเราจะเอาตัวนี้ให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ